อยากจะให้อาจารย์นะคะ ช่วยบอกผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์แล้วเนี่ยเราควรจะติดต่อหรือว่าดำเนินการ ไปที่หน่วยงานไหนมีแบบหน่วยงานไหนแบบคอยช่วยเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แน่นอนแหละครับเราเป็นผู้บริโภคนะนั้นแล้วองค์กรตามกฎหมายนะครับที่มีหน้าที่โดยตรงในเรื่องของเนี่ยการคุ้มครองบริโภคก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองบริโภคเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหน้าที่ตามกฎหมายสำคัญเนี่ยทั้งพรบคุ้มครองบริโภคปี 2522 นะครับเนี่ยและพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดตรงเนี่ย2545นะครับอันนี้เนี่ยใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยนะแน่นอนแหละฮะถ้ามันมีเรื่องอะไรขึ้นมาที่มันมีความไม่เป็นธรรมนั้นเนี่ยนะกระทบสิทธิผู้บริโภคนั้นเนี่ยเราก็สามารถเนี่ยนะส่งเรื่องเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ที่นั่นได้นะครับซึ่งเนี่ยปัจจุบันนี้ก็มีไปไกลนะครับเช่นเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยสามารถที่จะดำเนินคดีถ้าเป็นเรื่องของการกระทำที่มันกระทบต่อผู้บริโภคจำนวนมากเนี่ยอาจจะมีการดำเนินคดีแบบกลุ่มก็ยังได้เลยนะนั้นกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมันไปไกลนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นเนี่ยนะในประเทศไทยเรานั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีความรับรู้อย่างมากแล้วก็ไม่ค่อยผู้บริโภคของไทยนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนผู้บริโภคต่างประเทศเพราะที่ต่างประเทศนั้นเนี่ยเขาถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะ ไอ้การเรียกร้องสิทธิตามกฎหมายนั้นเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น แต่ผู้บริโภคไทยนั้นเนี่ยนะก็จะคิดอีกแบบหนึ่งว่าเออช่างมันเถอะฉันซวย แต่ฉันเนี่ยเคยทำกรรมในอดีตไว้ดังนั้นเนี่ยฉันยอมรับความซวยเป็นอย่างนี้นะฮะมันจึงทำให้ผู้ขายเนี่ยค่อนข้างจะเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็พยายามใช้ช่องทางที่กฎหมายให้เราไว้เนี่ยนะคือ address เรื่องไปยังสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยแล้วก็แน่นอนสำนักงานนี้นั้นเนี่ยคงจะต้องเนี่ย work harder ละทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อไม่ให้ผู้บริโภคไทยนั้นเนี่ยเป็นผู้บริโภคแบบที่ขาดความหวังนะฮะเราจะต้องเหมือนต่างประเทศนะว่าองค์กรที่มีหน้าที่ดูแลตามกฎหมายนั้นเนี่ยต้อง strong จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากหน่วยงานของรัฐนั้นเนี่ยนะยังมีหน่วยงานเอกชนนะเช่นสถาบันคุ้มครองผู้บริโภคเป็นต้นเนี่ยใช่ไหมแต่บังเอิญของบ้านเรามีน้อย ของต่างประเทศได้มีมากนะฮะจริงๆในต่างประเทศนั้นเนี่ยเขามีกลไกอีกกลไกหนึ่งนะก็คือในเรื่องของการไม่ต้องใช้กฎหมายมากนะแต่ใช้วิธีการควบคุมกันเอง กลไกการคุ้มครองผู้บริโภคนั้นมันจะมี2กลไกหลักก็คือ1เนี่ยการคุมกันเองเขาเรียกว่า self regulation คือให้ผู้ประกอบการคุมกันเอง2คือเรื่องของกฎหมายมาคุมถ้าการคุมกันเองไร้ผล ใช่ไหมไอ้การคุมกันเองเนี่ยประการหนึ่งเนี่ยนะ ที่เห็นได้เนี่ยก็คือเรื่องของการให้เครื่องหมายรับรองความน่าเชื่อถือหลายคนคงไม่ทราบนะครับว่าประเทศไทยก็มีนะ เครื่องหมายรับรองความน่าเชื่อถือที่เขาเรียกว่า trust mark อ่ะ ในประเทศไทยก็มีนะองค์กรของรัฐเนี่ยคือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขามีการจัดทำเครื่องหมาย trust mark เนี่ยเขาเรียกเครื่องหมาย DBD เนี่ย DBD เนี่ยนั้นใครก็ตามถ้าองค์กรธุรกิจนะผู้ทำการค้าออนไลน์เนี่ยถ้าต้องการให้ สื่อของเขาเช่นเว็บไซต์เนี่ยเป็นที่น่าเชื่อถือเนี่ยก็จะไปขอ Trust Mark เครื่องหมายรับรองความน่าเชื่อถือจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าคือ DBD แต่กรมก็วางข้อกำหนดต่างๆว่าคุณจะต้องทำตามอะไรบ้าง 1 2 3 4 นะครับนะอันนั้นเนี่ยถ้าใครก็ตามที่ผ่านการรับรองนี่ก็จะมีสิทธิ์ display คือแสดงเครื่องหมายรับรองความน่าเชื่อถือบนเว็บไซต์ทำให้ผู้บริโภคเชื่อถือได้นั้นเราเองเนี่ยนะนอกจากเราเนี่ยเรียกร้องเนี่ยนะไอการคุ้มครองความช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองด้วย เช่นดูซิเว็บไซต์นั้นเนี่ยนะมันมีความน่าเชื่อถือไหมมี trust mark ไหมเป็นต้น trust mark ที่ออกโดยจะเป็นของ DBD ก็ได้ของไทย หรือที่ออกโดยอันอื่น เช่น ถ้ามีการให้กรอกบัตรเครดิตนั้นมีเครื่องหมาย Visa Certify ไหมหรือ Visa Verify ไหมเป็นต้นเนี่ยใช่ไหมถ้ามันมีเนี่ยแสดงว่าโอเคละมันไว้ใจได้ในเปลาะหนึ่งนั้นตัวเราเองเนี่ยคุ้มครองตัวเราเองด้วย แต่ว่าถ้าเราหากเราขอคุ้มครองได้ไม่เพียงพอนั้นก็อาจจะขอความช่วยเหลือภาครัฐคือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
นั่นก็ ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทั้งฝ่ายผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเนี่ยจะต้องแบบ มีความทำความเข้าใจนะคะผู้ขายก็อาจจะไปขอตัว Trust Mark หรือ DBD เพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยก็
ถูกต้อง
ได้รับความเชื่อใจจากผู้บริโภคส่วนผู้บริโภคเนี่ยเองก็จะต้องจำเป็นจะต้องเลือก ซื้อของจากแหล่งที่มัน
ครับ
น่าเชื่อถือ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องเล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วองค์กรในกฎหมายเนี่ยนะกฎหมายสองฉบับเนี่ยที่เนี่ย ที่วิทยากรได้กล่าวไปเนี่ยใช่ไหมคือพรบคุ้มครองผู้บริโภคกับพรบขายตรงและตลาดตรงเนี่ย
แบบตรง
ต่างก็มีคณะกรรมการนะครับพรบปี22นี่ก็มีคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคพรบปี45ก็มีคณะกรรมการขายตรงและตลาดแบบตรงนะฮะและคณะกรรมการทั้งสองชุดเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ประการหนึ่งนะฮะก็คือหน้าที่ในการเขาเรียกว่า
อ่า
educational role คือบทบาทในการให้การศึกษา ถ้าพบการทำใดนี่เช่นเว็บไซต์ใดก็ตามเป็นภัยแก่ผู้บริโภค สมควรให้ผู้บริโภคนั้นเนี่ยนะคือได้รับรู้เพื่อจะป้องกันตัวเองได้ตั้งแต่ต้นเนี่ยคุณก็มีหน้าที่เตือน แต่ในทางปฏิบัตินั้นองค์กรของไทยองค์กรเหล่านี้เองก็ใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายน้อยมาก ก็อยากให้องค์กรเหล่านี้ใช้อำนาจหน้าที่นี้เยอะๆนะครับเพื่อประโยชน์ผู้บริโภค
อันนี้ก็ต้องแบบฝากความหวังไปถึงแบบผู้ที่มีอำนาจในประเทศไทยที่แบบว่าสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ก็เพราะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็ยังอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนค่ะ
ต้องครับ
ได้ค่ะ